มีใครสงสัยไหมครับ ยังเข้าใจกันดีนะบางคนหลับไปแล้ว หลับปุ้ยไปเลยตื่นแล้วตื่นแล้ว นะอย่าฝันกลางวันอย่าฝันกลางวันตอนนี้ ต่อไป i เป็น4 4ยังน้อยกว่า8อยู่ทำต่อไป p 0เท่ากับ p 1บวก p 2ก็ เป็น6เอ้ยพี่เขียนโค้ดผิดไปเนี่ยตรงนี้เป็นเลข5ดีครับ5นะขอโทษขอโทษขอโทษ p 1เท่ากับ p 0นะเป็นเลข5นะครับต่อไป p 0เท่ากับ p 1บวก p 2ก็เป็นเลข8 8นะเสร็จแล้ว p 2เท่ากับ p 1ก็เป็นเลข5นะครับ p 1เท่ากับ p 0ก็เป็นเลข8โอเคนะครับนะแล้วก็ i บวกบวกเป็นเลข5ทำต่อไป p 0เท่ากับ p 1บวก p 2ก็เป็นเลข13 p 2เท่ากับ p 1ก็เป็นเลข8 p 1เท่ากับ p 0ก็เป็นเลข13 i บวกไปเป็น6โอเคนะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียว นะ ต่อไป p 0เท่ากับ p 1บวก p 2เหมือนเดิม13บวก8ได้21โอ้โหบวกเร็วมาก พูดเล่น <laughs> มันเลขง่ายๆนะต่อไป p 2เท่ากับ p 1ก็13 p 1เท่ากับ p 0ก็21จริงป่ะเพิ่มค่า i ไป1ก็เป็นเลข7โอเคนะต่อไป ใกล้จบแล้วนี่7น้อยกว่า8ยังเป็นจริงอยู่ทำต่อไป p 0เท่ากับ p 1บวก p 2ได้34ไม่มีใครตอบมาเลยนะต่อไป p 1เฮ้ย p 2ก่อน p 2เท่ากับ p 1เป็น21 p 1เท่ากับ p 0เป็น34เสร็จแล้วพิมพ์เลข8เอ้ย i เพิ่มค่าไป1เป็นเลข8กลับไปเช็คเงื่อนไข i คือ8 8น้อยกว่า8เป็นเท็จแล้วเสร็จออกมา system.out.println p 0สรุปพิมพ์เลขอะไรครับก็พิมพ์เลข34ออกมา โอเคนะคำตอบคือ34นะครับ ข้อสอบจะออกประมาณนี้แหละนะแนวข้อสอบ ต้องไปหัดไล่ while loop ดีๆส่วนเนี้ยส่วน while loop อ่ะส่วนเรื่องการวน loop อ่ะพวก while for ประมาณ 30% ของข้อสอบได้อ่ะ อีก 20% อีก 30% จะเป็นส่วนของพวก คำสั่งพื้นฐานของ Java แล้วก็พวกตัวแปร ประเภทแบบกวนโอ้ยหน่อยอ่ะเช่นเขียน int x เท่ากับ5แล้วก็ double y เท่ากับ4นะ แล้วโจทย์ถาม double z1 เท่ากับ y หาร x นะแล้วก็ double z2 เท่ากับ x หาร y z1 เป็นอะไรครับ ใครตอบได้ z1 เป็นอะไร z1 เท่ากับ y หาร x ตอบได้เปล่า ได้อะไร ก็ได้ 0.8 ธรรมดา z2 เท่ากับ x หาร y ก็ได้ อะไรครับ 1.2 ธรรมดาไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเกิดเขาเขียนตรงนี้เป็น int y ล่ะ เขาเขียนตรงนี้เป็น int y int y 4เกิดอะไรขึ้นอ้าวควรโอยแล้วสิครับคราวนี้ y หาร x 4หาร5ได้อะไรครับ int หาร int 4หาร5ได้ เกือบ1นะ 0.8 ป่ะมันมี double มารับนี่น่าจะตอบ 0.8 เนอะ แต่ความจริงไม่ใช่มันคือ0โอเคนะมันคือ0นะครับมันทำอันนี้ก่อน คือเวลา int กับ int ก็ทำกันเนี่ยนะผลลัพธ์ที่ได้น่ะมันจะปัดทศนิยมทิ้งหมดเลยผลลัพธ์มันคืออะไรครับ ผลลัพธ์มันคือ 0.8 ใช่ไหมมันตัดทศนิยมทิ้งปุ๊บนะครับเสร็จแล้วก็เอาเลข0 0เป็น int ใช่ไหม double มารับ0เป็น int integer มันเท่าไหร่4ไบต์ double มัน8ไบต์อ้าวก็ สบายก็มัน auto casting ให้นะ cast เป็น double ให้เลยอัตโนมัติโอเคนะครับก็ cast จาก0เป็น double ก็เป็น 0.0 นั่นเองจบฉะนั้น z1 เป็น0 z2 เป็นอะไรถ้าเกิดตัวนี้เป็น int ก็เป็น1นะ เป็น1 1.00000เลยนะครับนะไม่ใช่ 1.2 นะ 1.0 เลยนะ เนี่ยก็สอบสไตล์นี้อีกประมาณ 30% นะ อีกประมาณ 20% ก็เป็นเรื่องเขียน flowchart อะไรพวกนี้นะคือแบบ แนวคิดทางโปรแกรมอ่ะนะเขียน flowchart แปลงจากโค้ดเป็น flowchart แปลงจาก flowchart เป็นโค้ด โอเคนะครับ นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอีก 10% เนี่ยก็จะประมาณเรื่องความรู้ทั่วไป นะ พี่ไม่ใช่คนออกข้อสอบแล้วพี่รู้ได้ไงเนี่ยคือพี่จำจากปีที่แล้วนะครับที่พี่เรียนนะคือความจริงมันอาจเปลี่ยนแปลงได้นะอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นะอันนี้เป็นของปีที่แล้วที่พี่สอบมานะครับ พี่เรียนตอนเทอมหนึ่งนะ Java อ่ะ มาทวน flow chart กันนิดหน่อยนะ ตัวอย่างที่6เนี่ยถ้าเกิดเขียนเป็น flow chart น่ะจะเขียนยังไงครับ เขียนได้ป่ะเอ่ย ตัวอย่างที่6เดี๋ยวพี่ทวนให้ดู นิดนึงนะ ไม่ถนัดเลยวะเอาไงดีก็ได้วะเฮ้ย เริ่มแรกก็ประกาศค่า initialize ค่าก็เขียนใน statement ธรรมดาเนี่ยจะเขียนในบล็อกสี่เหลี่ยมนะ โอเคนะอันนี้คือ3บรรทัดแรก นะ ต่อไปเข้า loop while loop while ทำยังไงครับ เช็คเงื่อนไขจริงไหมอะไรครับ i น้อยกว่า n โอเคนะถ้าเป็นจริง โอ้ นะ สองบล็อกนี้เนี่ยจะรูปเป็นบล็อกเดียวก็ได้หรือว่าจะเขียนแยกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องกลับไปเช็คเงื่อนไขจริงไหม loop while ต้องกลับไปเช็คเงื่อนไข นะครับนะถ้าเป็นจริงก็ทำต่อไปถ้าเป็นเท็จปุ๊บถ้าเป็นเท็จ false ปุ๊บ ก็ออกมาแสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ หน้าจอนี้ก็วาดเป็นรูปนี้นะ พิมพ์ค่าอะไรออกมาครับ p0 จบแค่นี้ง่ายๆเขียน flow chart นะ ข้อสอบก็จะมีให้โค้ดมาให้เขียน flow chart บ้างก็ให้ flow chart มาแล้วให้แปลงจาก flow chart เนี่ยเป็นโค้ดสินะเขาชอบอาจารย์สมชายชอบเล่นในเรื่องพวก if อ่ะเพราะแบบ if ซ้อน if ซ้อน if ซ้อน if ประมาณ 4-5 ชั้นอ่ะแล้วก็มี while ข้างในอีกโอ้ยมันนะเขียนลักษณะนี้แหละง่ายๆนะพี่เขียนให้ดูแล้วนะโอเคนะครับ คราวนี้มาดู senior project ไม่ใช่ senior project หรอก project ที่พี่จะให้น้องทำเนี่ยแหละ โจทย์ข้อนี้ใช้ความรู้เรื่องแค่การวนลูปธรรมดานะ ข้อ1โปรเจกต์ที่1นะครับ รู้จักผลบวกรีมันเปล่ารีมันซัม เป็นยังไง มีใครรู้จักบ้าง ไหนเอามาสอนเพื่อนๆเด้ ผลบวกรีมันคืออะไรครับ อ่ะเหมือนกับการหาพื้นที่ใต้กราฟธรรมดานะ สมมุติ โอ้นี่พี่สอนวิชาอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูเวลาแป๊บนึงนะถ้าไม่ทันพี่จะได้ข้าม